สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับของเย็นจิตพรทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน พศ 2566 ค่ะ ใกล้เข้ามาทุกวันทุกขณะเลยนะคะสำหรับตัวเลขที่จะออกในวันพรุ่งนี้นะคะ หลายๆท่านก็มีหลายสำนักอยู่ในหัวใจ หลายๆท่านก็มีเลขในใจอยู่ในใจ มุ่งไว้แล้วหวังไว้แล้ว นะคะ ก็มีเยอะแยะมากมายค่ะหลายช่องแล้วก็หลายตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อชอบก็จัดขัดก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพรทีวีด้วยนะคะ ขอ แจ้งเตือนนะคะ ช่องเย็นจิตพรทีวี ช่องเย็นจิตพรทีวีคอมโบไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ สนับสนุนให้ท่านเล่น ลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่ซึ่งเป็นการซื้อลอตเตอรี่ที่ถูกกฎหมายนะคะ ถูกกฎหมายแล้วก็ไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ท่านชอบเราอาจจะมีโชค2ตัว ล่างหรือ3ตัวหน้าหลังของลอตเตอรี่นะคะ ขอทุกๆท่านมีโชคนะคะ ซื้อไว้ติดมือไว้ค่ะใบ2ใบก็ไม่ คือเป็นการเสี่ยงดวงที่ถูกต้องนะคะใบ2ใบนะคะ เพื่อเอาไว้ลุ้นนะคะ ไว้ลุ้นรางวัลกันอาจจะเป็นรางวัล2ตัวหรือ3ตัวหน้าหลังประมาณนี้ หรือว่ารางวัล5 4 3 2 1 ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทุกตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางที่เย็นจิตพอทินนำมาเสนอท่านนะคะ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นขอให้ท่านพิจารณาและได้ให้ชมให้ดูให้ฟังด้วยเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ้าวทีนี้ก็จะให้ท่านดูบรรยากาศที่สวนธรรมนะคะ ค่ะที่สวนธรรมสาวดำนั่งอยู่ที่สวนธรรมนะคะหรือว่าเย็นจิตพอดีนั่งอยู่ที่สวนธรรมนะคะ ตอนนี้ก็จะให้ดูต้นมะพร้าว นะคะ ที่อยู่สวนธรรมงามๆค่ะ นะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีกล้วย มีมะพร้าวซึ่งปลูกสลับกันกับ กอกล้วยนะคะ สลับเท่ากันเท่ากันมาทั้งสองฝั่งนี้นะคะ มันก็ เรามาอยู่แบบนี้มันก็เขียวชอุ่มแล้วมีน้ำด้วยเห็นไหมคะ มีสระน้ำอันใหญ่แล้วก็ยาวด้วยนะคะนี่สระน้ำนี่200 เมตรนะคะ สระน้ำนี่200 เมตรนะคะ ความยาวความกว้างก็จะประมาณ เท่าไหร่ก็ไม่ได้วัดนะคะวัดแต่ความยาวนะคะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขในงวดนี้นะคะ เราก็มาตามกันต่อนะคะสำหรับตัวเลขนะคะ ตัวเลขตัวแนวทางที่เราจะมีโชคมีลาภกันนะคะนี่นะคะ อันนี้นะคะ มีต้นกล้วยไป รอบที่นะคะทางโน้นก็จะมีรถเกี่ยวข้าวนะคะ รถเกี่ยวข้าวโอ้ยแตกบึมบั่มบึมบั่มอยู่พ่อใหญ่ แม่ใหญ่เอ่ย ซ้ายขวาหน้าหลังมีแต่รถเกี่ยวข้าวพี่น้องย่ามนี่เนาะโอ้ยสมัยตั้งแต่กี้เนาะสมัยตั้งแต่นางเป็นสาวซ้ำหน่อยเนาะ สมัยแต่จิตพรทวีเป็นสาวส่ำน้อยพี่น้องเอ้ย บ่มีดอกค่ะรถเกี่ยวข้าวเนาะมีตั้งแต่มือนี่ล่ะแล้วก็ลงเกี่ยวกันเนาะเพิ่นเอิ้นลงแขกกันโอ้ย40-50คนสมัยแต่กี้อบอุ่นอบอุ่นพี่น้องบ่มีรถมีลาขี่บ่มีเครื่องทุ่นแรงแล้วก็บ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังนางว่ามันมีความสุขกว่าทุกมื้อนี้ค่ะทุกมื้อนี้มีไฟฟ้ามีแอร์มีความสะดวกเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็บ่ได้มาก้มๆเงยๆมีรถไถบึดเดียวพี่น้องเอ้ยหมดมื้อก็ได้ไปเป็น จักว่าเป็นร้อยไร่พุ่นล่ะ เขาไอ้เกี่ยวกันเนาะพี่น้องเนาะแต่ถามว่ามีความสุขคือสมัยตะกี้บ่ค่ะ มีความสุขเฉพาะคนที่ร่ำรวยมหาศาลพี่น้องบ่มีหนี้บ่มีสินแต่ทุกมื้อนี้มันหายากเด้คนบ่มีหนี้ เนาะหายากอะคนบ่มีหนี้ มีใครว่ามีหนี้แทบทุกคนเนาะพี่น้องเนาะถามว่าความสุขทางใจความสุขทางใจสู้สมัยพ่อแม่เฮาบ่ได้เนาะพี่น้อง อิหยังอีกล่ะสู้สมัยพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่ได้เนาะ นี่คือตัวเลข อาม่านะคะอาม่าให้มานะคะ349แล้วก็57นะคะ พิจารณาดูได้เลยนะคะ3439 4957ค่ะท่านผู้ชม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะแคปหน้าจอไว้นะคะถ้าชอบถ้าไม่ชอบก็เราก็ไม่ต้องแคป เราก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะเราก็มาดู แนวทางตัวเลขใบใหม่ต่อไปนะคะ เนี่ยค่ะ สูตรสาวดำกับเลขเด่น7514นะคะ7514กับพิจารณาดูให้ดีนะคะสำหรับ FC ทุกท่านนะคะ7514นะคะ ลองดูนะคะว่าเราจะชอบไหมตัวไหนนะคะ พี่น้อง ลมพุ่นน่ะปลิววอนวอนอยู่พี่น้องเอ้ยลมพุ่นน่ะ ลมเนาะพี่น้องเนาะ ลมพี่น้องลมเด้อลมเด้อลมดีให้ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของอาจารย์ใหม่นะคะ สูตรของอาจารย์ใหม่ค่ะ พิจารณาดูนะคะ สูตรของอาจารย์ใหม่นะคะท่านผู้ชม ลมพัดค่ะกันไว้ก่อนนะคะ อาจารย์ใหม่ท่านให้มานะคะ มีเลขเด่น 047 612 ค่ะ 047612 นะคะ พิจารณาดูนะคะ ของอาจารย์ใหม่นะคะ อาจารย์ใหม่ฟันธงหางเดียวตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสาวดำวงกลมชอบนะคะ มี4ตัวแต่ของอาจารย์ใหม่มีตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ลูกเกี่ยวข้าว พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เลขของอาจารย์ใหม่ค่ะ โอ้ยร่มดีเลยพี่น้อง ร่มดีเย็นค่ะ โอ้ยไปแต่ง่วงนอนเนาะ เลขอาจารย์ใหม่ค่ะ สูตรอาจารย์ใหม่นะคะ มีเลขทั้งหมดมี6ตัวค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องมักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ มักก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับตัวเลขที่จะออกมื้ออื่นนี้นะคะ ทีนี้เฮาก็มาเบิ่งต่อได้ค่ะพี่น้องเบิ่งต่อได้จ้าเด้อ เลขปู่ชัยวานค่ะ ปู่ชัยวานเด้อพี่น้องปู่ชัยวาน ปู่ชัยวานปู่ชัยวานเด้อพี่น้องเด้อมาจัดขัดกับพานเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้เย็นจิตพอทีวีด้วยนะคะ อ้าว แนวทางกับพี่น้อง อ้าวแคปไปเลยค่ะแคปไปเลยจ้า สูตรสาวดำค่ะ4036นะคะมีเลขมีเด่นแค่4หางนะคะมีเลข3ตัว4หางกับสูตรที่3นะคะมีเลข2ตัวก็มี6หางเท่านี้นะคะ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แคปเอาเลยจ้าแคปเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ช่องสาวดำนะคะไม่สนับสนุนท่านเล่นการพนันทุกชนิดค่ะ สนับสนุนให้ท่าน เอามีหยังล่ะ เอา แค่หยังล่ะ
ที่กดไฟแดง ตลับเมตรเอ้ย โทรศัพท์ ที่บริหารนิ้ว ที่ตกแต่งรถ
แค่หยังล่ะพี่น้อง 604 436 043 360นะคะ พิจารณาดูดีนะคะ มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ้าวบัดนี้มา เลขแม่สมุทรปราการค่ะ ไม่ต้องกลับนะคะนี่นะคะเพิ่นเขียนไว้ชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อ เลขบ่ต้องกลับค่ะ
หู ไม่มีใครทายถูกเลยอ่ะ เดี๋ยวมาเฉลยกันดีกว่า
ไว้ แม่นอีหยังล่ะ
และนี่คือกล่องใส่เหรียญผลิตจากพลาสติกคุณภาพดี ด้านหลังมีเทปกาวยึดแล้วก็ตัวหนีบแบบนี้ให้ด้วยนะ
เอา
กล่องใส่
พิจารณาดูนะคะ FC ทุกท่าน พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง มักเฮาก็จัดขัดเฮาก็ผ่านเลยค่ะเด้อพิจารณาดูนะคะ เลขแม่สมุทรปราการค่ะ ต่อมาก็มีเลขอาจารย์ใหม่นะคะฟันธงให้หางเดียวตัวเดียวโคโลค่ะ <laughs> นะคะนี่อาจารย์ใหม่เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องนี่ค่ะ อาจารย์ใหม่เพิ่นให้มาหางเดียว461ค่ะพี่น้อง461ค่ะ เลขล่าง2ตัวดับสนิท4กับ2เด้อพี่น้องเพิ่นว่าจังซั่นค่ะ เลขดับสนิท4กับ2ค่ะพี่น้อง ดับสนิท4กับ2เด้อพี่น้องเด้อดับสนิท4กับ2ล่างค่ะ เนาะ4กับ2ดับสนิทสิดับอยู่บ่พี่น้องพิจารณาเบิ่งค่ะ ดับอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อดับอยู่บ่ค่ะพี่น้อง ผู้ที่หนึ่งก็เพิ่นก็ฟัน42ไป เป็นตัวละพันพุ่นเด้พี่น้อง เพิ่นฟัน42ไปมื้อนี้บัดนี้อาจารย์ ใหม่เพิ่นบอกว่าดับล่าง4กับ2นี่ดับสนิทเด้อพี่น้อง เอาสิดับอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าดับทั้ง4ทั้ง2เด้ นะผู้ที่หนึ่งก็ซื้อ7447นี่บักตัวละเป็นพันคือกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าน่ะลอตเตอรี่เป็นปึกเลย7447น่ะ คันเพิ่นว่าดับสนิท4กับ2นี่เฮ็ดจังได๋ให้นี่ นี่อีกพี่น้อง <laughs> เนาะเอา นี่อีกค่ะพี่น้อง อาจารย์เลขลับนี่ก็ให้เด่นมา704พี่น้องเบิ่งดู เพิ่นคือว่า4เป็นเลขดับบัดนี้เอ้าไปสิดับอยู่บ่อยู่ก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ดับอยู่บ่ดับอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะขอทุกท่านโชคดีเด้อจ้าเด้อ ขอให้เฮงๆรวยๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องสาวดำ นะคะ ช่องสาวดำพารวยนะคะไม่สนับสนุนให้ท่านเล่นการพนันทุกชนิดเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ สนับสนุนให้ท่านอุดหนุนเลขรัฐบาลไทยคือลอตเตอรี่นะคะ เราอาจจะได้รางวัลเลขท้าย2ตัวหรือ3ตัวหน้าหลังนะคะหรืออาจจะเป็นรางวัลที่4ที่5ที่3ที่2ที่1ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้ท่านได้ชม ตัวเลขตัวแนวทางเพื่อการบันเทิงนะคะ สนุกสนานไปนะคะคลายเครียดขอทุกท่านโชคดีจ้า